สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP เจอกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยครับ แต่คลิปนี้เราจะมาเจอกันในรูปแบบของ Podcast ซึ่งก็เป็นคลิปที่สองของวันนี้ ค่ำคืนของวันอาทิตย์นะครับ สุดสัปดาห์นี้นะฮะ มี World Superbike นะลงสนามกันไปที่มิซานโนอิตาลี แล้วก็กลางดึกคืนนี้เวลาประมาณตีหนึ่ง ตามจริงก็อยากให้จะไปก่อนนะ สัก ห้า นาที สิบ นาทีได้ก็จะดีนะครับสำหรับคอ เอฟ วัน นะครับ Formula วัน ที่แคนาดาช่อง beIN Sport หนึ่ง รับหน้าที่ถ่ายทอดสดตรงนั้นกันไป ผมก็จะใช้วิธีนอนเสียก่อนนะครับ ตั้งนาฬิกาปลุกกันเอาไว้ประมาณสัก ห้า นาที สิบ นาทีก็ล้างหน้าแปรงฟันมานั่งดูกันยาวๆ คาดว่าเกมน่าจะสนุกครับ ดู grid start ดูอะไรต่างๆ แล้วมันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากสนามที่ผ่านมาอยู่เนาะ อ้าว ใครสะดวกใครว่างก็เจอกันได้นะครับ ตามเวลาตามช่องทางที่แจ้งกันไปเนาะ จั่วหัวกันมาวันนี้ครับ เราจะพูดถึงเรื่องราวของน้องก้อง สมเกียรติจันทรานะครับ จะมาพูดถึงส่วนของการทดสอบการ test รถนะครับ โฟกัสไปที่ฟอร์มของเจ้าตัวในวันจันทร์นะที่มีการทดสอบรถหนึ่งวันที่อารากอน หลังจากที่แข่งขันกันเสร็จไปเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ แล้วก็วิเคราะห์ถึงความเป็นไปในล่าสุดรวมถึงอนาคตรวมถึงเส้นทางนะฮะที่จะต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังไม่ได้เห็นนะครับเรายังจะต้องรอว่าเอ๊ะก้องจะทำสำเร็จเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่องว่างนะครับ เวลาที่อาจจะยังคงห่างจากหัวแถวในระดับหนึ่งอยู่ หรือแม้กระทั่งแต้มแรกคะแนนแรกนะครับแปดสนามผ่านไป จะมีโอกาสได้เห็นตรงนั้นกันช้าหรือเร็วแค่ไหนยังไงกันบ้าง เพื่อนๆมีข้อมูลจากตรงไหนนะครับ ก็สามารถที่จะเอามาคอมเมนต์ฝากกันไว้นะครับ เพื่อที่จะ แลกเปลี่ยนกันนะฮะ ผมเชื่อว่าทีมที่อ่านคอมเมนต์เนี่ยก็รออยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ก้องก็ทำเวลามาในกลุ่มท้ายแถวอยู่นะฮะก็คือยังคงห่างจากหัวแถวประมาณหนึ่ง หัวแถวก็คือมาวินยาเลสนะครับ เค ที เอ็ม Tech ทรี ครับ อาร์ ซี สิบหก ของ เค ที เอ็ม ก็คือกล้องช้ากว่าวินยาเลสอยู่ประมาณ สองจุดสอง สองจุดสอง วินาที เป็นตัวเลขที่เราอาจจะคุ้นชินนะครับว่าเวลาที่ลงสนามในแต่ละสุดสัปดาห์เนี่ยส่วนต่างมันจะอยู่ประมาณนี้ครับ ไม่ว่าใครจะเป็นหัวแถวก็ตาม อาจจะย้อนไปในสุดสัปดาห์ของการแข่งขันอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สองพี่น้องมาเคสมาหรือใครมาก็ตามเนี่ย เวลาของกล้องเทียบกันเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สองจุดสอง ถึง สองจุดสี่ ถึง สองจุดห้า ราวๆเนี่ย สองจุดสอง ถึง สองจุดห้า มันจะมันจะแกว่งอยู่ประมาณนี้ นะฮะ แต่ถ้าเอาตัวเลขนั้นมาเทียบกับ เวลาเดิมของกล้องนะครับ ในสุดสัปดาห์ที่มีการแข่งขันเนี่ย เมื่อทดสอบในวันจันทร์เนี่ยปรากฏว่าเวลาเวลาดีขึ้นมานิดนึงครับอ่าเวลาดีขึ้นมานิดนึง มีความสม่ำเสมอขึ้นอยู่หน่อยนึง อาจจะเป็นประมาณนั้นครับ ก้องก็พูดเอาไว้นะครับใน ช่วงช่วงเช้ามีมีการทดสอบสองรอบนะ อาจจะมีบางท่านนะครับที่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมก้องทดสอบน้อยจังตามจริงไม่ได้ไม่ได้น้อยนะฮะ คือเขาจะแบ่งเป็น เอฟ พี หนึ่ง กับ เอฟ พี สอง ฮะ อ่าแล้วก็จะเอามารวมกัน เอฟ พี หนึ่ง ก็คือรอบเช้านั่นแหละ รอบเช้านะครับ ถ้าเวลาในบ้านเราก็ประมาณสักบ่ายสามนะครับ มันก็จะไปเสร็จสิ้นไปพักครึ่งอยู่ก็ประมาณสักทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็รอบบ่ายก็คือ เอฟ พี สอง ของที่นั่นเนี่ยก็จะเริ่มในเวลาประมาณสักค่ำๆแล้วก็ไปเสร็จสิ้นประมาณ ประมาณห้าทุ่มในเวลาในบ้านเรานะครับ ดังนั้นก็เอาทั้งเช้าทั้งบ่ายมารวมกันนี่ก็หลายรอบอยู่นะฮะ หลายรอบอยู่ ก็คงมีแต่เพียงอเล็กซ์มาเคสนะครับที่ ขอตัวไปก่อนนะฮะ เออ เพราะว่าไม่มีอะไรทดสอบแล้วว่าอย่างนั้นในในช่วงบ่าย แต่ก้องเนี่ยก็ลงทั้งรอบเช้ารอบบ่ายกันไปนะครับ ก็ก้องบอกนะครับว่าไม่มีอะไรได้ได้ทดสอบเยอะนะ พูดถึงชิ้นส่วนนะครับ ประเด็นเรื่องของชิ้นส่วน หลายๆคนอาจจะสงสัยพี่ปุ้ยครับเห็น Honda ก็มีตรงนั้นตรงนี้เข้ามาสวิงอาร์มคาร์บอน นะฮะ ที่เป็นสวิงอาร์มตัวใหม่ ตามจริงมันมันก็ไม่เชิงว่าใหม่หรอก เพียงแต่ว่า มันเคยเอามาทดสอบทดลองนะครับ แล้วอาจจะหายไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อาจจะมองในยุคช่วงเวลาหนึ่งนะฮะ เอามาเปรียบเทียบแล้วโอเคไม่ไปต่อประมาณนั้นแหละ แล้วก็พอการมาถึงของ Alex Espargaro นะครับ Test Rider คนใหม่ของค่ายเนี่ยก็บอกว่าเอามาลองหน่อยนะฮะ เออ เพราะว่าเขาได้เปรียบเทียบใส่กันดูแล้วกับสวิงอาร์มแบบปกติที่ใช้กันอยู่ก็คือแบบเอ่อ อลูมิเนียมเนี่ย ปรากฏว่าเขามองคาร์บอนมันดีกว่านะฮะ คาร์บอนจะเป็นดำๆอ่ะนะ มันดีกว่ามัน เอามาช่วยเอามาออกแบบมาช่วยเพื่อเรื่องของอาการสั่น แล้วก็อาการเปิดคันเร่งที่ว่าเปิดเร็วเกินไปนะฮะ เปิดแรงเกินไปเนี่ยมันการยึดเกาะล้อหลังมันหาย อัตราเร่งมันหายเนี่ย ส่วนของ Test Rider เขาบอกว่ามันดีขึ้นนะ ก็เลยเอามาลอง เพื่อนๆบางท่านก็บอกพี่ปุ้ยครับแล้วกล้องได้ลองไหมนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆ ระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรอื่นๆที่ซาโก้เองก็ได้ลองนะฮะ สรุปก็คือถ้าเอาจากปากปากคำของก้องที่เขาเขาบอกเอาไว้ในช่วงบ่ายๆของวันจันทร์นะครับบอกว่าก็ไม่ได้ลองนะครับ ไม่ได้มีชิ้นส่วนอะไรได้ลอง อ่ารวมทั้งช่วงบ่ายๆด้วย แล้วทีนี้ทำอะไรแล้วไม่ได้ลองเนี่ย คือทดสอบชิ้นส่วน ไม่ได้ลองเนี่ยมันจะเป็นชิ้นส่วนใหม่ๆ มันจะเป็นหน้าที่ของทีมโรงงาน หรือไม่ก็นักแข่งตัวหลักตัวยืน หลักการก็จะเป็นแบบนี้ทุกค่ายผู้ผลิตครับ แต่ถ้าเป็น นักแข่งทีมรอง อะไรอย่างเงี้ยเขาจะเน้นการ setting รถแบบต่างๆ ซึ่งก้องก็บอกนะครับว่า ก็เน้นการ setting อะไรที่มันแตกต่างออกไป แล้วก็เมื่อเทียบกับนักแข่งคนอื่นๆเนี่ยก็ถือว่ามีการตั้งค่ารถหรือว่าการ setting เนี่ยที่แตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิงเลย นะครับ คนนั้นก็อาจจะ setting เน้นเก็บข้อมูลของตรงนี้นะแล้วก็พอมาในรอบบ่ายในก้องก็บอกว่าก็ค่อนข้างพอใจนะครับในตัวเลขเวลาที่ออกมาดูดีกว่าในรอบการแข่งขันก่อนหน้านั้นครับ อ่าดูดีกว่าแล้วก็ทำได้กดเวลาได้สม่ำเสมอกว่า แล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจในส่วนหน้าของรถเพิ่มมากขึ้นเพราะว่ามีการ setting บางสิ่งบางอย่างเข้าไปเป็นประมาณนั้น ทุกคนอย่าไปมองว่า Honda ทำไมลำเอียงอ่ะทำไมถึงไม่ใส่ให้กล้องให้อะไรประมาณนั้นเดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้ให้ฟังโดยละเอียดชัดเจนนะครับ ไอ้อย่างที่ผมพูดไว้ต้นคลิปนะครับว่ามีนักแข่งคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ลงสนามในรอบบ่ายก็คืออเล็กซ์มาเคสเนี่ย นักแข่งหมายเลขเจ็ดสิบสามนี่คือนักแข่งระดับหัวแถวเลยนะ เป็นนักแข่งระดับรองจ่าฝูงในตอนนี้ครับ แต่อเล็กซ์เองก็ไม่ได้ลองอะไรเยอะ เขาก็บอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วล่ะรวมทั้งเฟอร์มินก็บอกนะฮะว่าก็ไม่ได้ลองชิ้นส่วนอะไรใหม่ๆหรอกเพราะว่าพวกเราก็เป็นทีมรอง นั่นนะนักแข่งก็จะรู้กันอเล็กซ์ก็บอกไม่ได้ลองอะไรก็กลับบ้านดีกว่าทำนองนั้นเนี่ย เป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะว่า ทำไมส่วนหนึ่งคนนักแข่งก็ถึงดิ้นรนอยากจะไปอยู่ทีมโรงงานมันไม่ใช่เพราะว่าค่าเหนื่อยค่าตัวสูงกว่าทีมรองอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ว่ามันโก้กว่าอย่างเดียวนะ มันเป็นเหตุผลตรงนี้นะฮะว่านักแข่งทีมโรงงานเนี่ยจะมีโอกาสได้คุยกับวิศวกรจริงๆก็ได้คุยหมดแหละแต่อาจจะได้คุยเยอะกว่าแล้วก็มีโอกาสได้ลอง part ใหม่ๆเนี่ยก่อนทีมรอง มีโอกาสได้มีส่วนร่วมในการพัฒนารถเนี่ยมากกว่า จะเป็นประมาณนั้นครับนี่คือเหตุผลหนึ่งนะที่ที่อยากจะไปอยู่ทีมโรงงานกันอ่าแต่ใช่ว่านักแข่งทุกคนก็จะเอื้อมถึงตรงนั้นนะครับมันแล้วแต่จังหวะโอกาสแล้วแต่หลายสิ่งหลายอย่างเนาะนะผลงานอะไรต่างๆประกอบกันไป ดังนั้นก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่ ก้องเนี่ยจะไม่ได้ทดสอบทดลองอะไรใหม่ๆนะครับที่มา ก็จะเป็น นักขับ ตัวโรงงานเอ่อก็คือจอห์นเมียนะครับส่วนของลูก้ามารินีไม่ได้ลง ทำไมซาโก้ได้ลองล่ะ อันนี้เป็นเหตุผลที่อธิบายได้ง่ายมาก ทุกคนครับในโรงงานในใน Honda ตอนนี้ทุกๆคนเลยนะในสี่คนเนี่ย โยฮันซาโก้เนี่ยผลงานดีที่สุด ก็คือดีกว่าคนอื่นเนี่ยเป็นเท่าตัวนะฮะหลายเท่าตัวเลยอ่ะ ดังนั้นเขาก็ต้องให้โยฮันซาโก้ลองสิถูกไหม ถ้าเขาไม่ให้ซาโก้ลองแสดงว่า Honda โอ้นะครับคง คงแบบว่านั่งเทียนทำงานแล้วอะเออดังนั้นก็คือคนไหนที่ทำผลงานได้ดีเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ทีมไหนก็ ก็ตามนะครับก็จะได้ลองแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ามีข้อสงสัยว่าเอ้าแล้วพี่ปุ้ยเพิ่งบอกเมื่อกี้ว่าอเล็กซ์มาเคสเนี่ยระดับ รองจ่าฝูงทำไมไม่ได้ลอง ก็เพราะว่าอย่างนี้เพราะว่าถึงอเล็กซ์เป็นรองจ่าฝูงเนี่ยแต่จ่าฝูงจริงๆมาร์กก็อยู่เปโก้อันดับที่สามก็มีแล้วทุกคนมันก็คะแนนก็ตามๆกันมาไม่ว่าจะเป็นแฟรงกี้เป็นดิเกียเป็นอะไรเนี่ย แล้วดูคติก็มีตั้งหกคันนะครับเราจะเอา Honda นี่มาเปรียบเทียบไม่ได้ฮะ อ่าจะมาเปรียบเทียบตรงนั้นไม่ได้ ใช่ไหมก็ต้องดูที่หน้างานดูที่สถานการณ์จริง อืมนะครับทีนี้นะครับเอ่อถ้าบอกว่ากล้องไม่ได้ลองแล้วการได้ไปลอง setting ใหม่ๆแล้วมันจะได้ได้ประโยชน์อะไรมากมายไหม ได้แน่ๆฮะ ได้แน่ๆอยู่แล้ว คือในสภาพการแข่งขันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง แล้วมันมันมันเหมือนเป็นการจำลองทุกสิ่งอย่างเลยนะครับในการลงวิ่งหลายๆชั่วโมงเนี่ย อ่านักแข่งก็จะทดสอบทดลองกันไป บางคนก็อาจจะหลายรอบ บางคนก็อาจจะ รอบไม่เท่ากันนะครับ แต่แต่ถัวเฉลี่ยมันก็ไม่ได้ห่างกันมากนักหรอกนะ ทั้งรอบเช้ารอบบ่ายรวมกันเนี่ยมันไงก็ มันก็จะถัวเฉลี่ยอยู่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ รอบนะครับ รวมกันสองรอบราวๆเนี้ย ทั้งเช้าทั้งบ่ายเนี่ย มันก็จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันไว้ตรงนี้นะครับ กล้องก็จะได้ setting รถแบบว่า ถ้าสมมติว่าวิ่ง long run แบบยาวๆ หมายความว่าจำลองการแข่งขันในใน การแข่งขันจริงในรอบ sprint อย่างเงี้ย ยางเซตเดียวก็อาจจะได้ลอง ก็อาจจะ setting ยางนะครับ ในการแข่งขันเนี่ยเป็นแบบนี้ใช่ไหม ดังนั้นรอบเนี่ยนะครับรอบการ test รถในวันจันทร์เนี่ยกล้องก็อาจจะได้ลอง setting อีกอย่างหนึ่ง เอ๊นะครับ setting โช้คไว้แบบนี้เหรอ setting เบรกไว้อย่างนี้เหรออ่าพี่ก้องก็บอกว่าในช่วงบ่ายเขามั่นใจในการเบรกในส่วนหน้าของรถเนี่ยมากขึ้นนะฮะ เพราะมีความหลากหลายความอะไรต่างๆ แล้วก็เอาข้อมูลมาจอยกัน ว่า Honda เนี่ยนะครับเขามีจุด แข็ง sector ไหนนะคนนี้คนนี้เด่นตรงไหน คนนี้ด้อยตรงไหนนะครับ แล้วก็เอามารวมกันเพื่อที่จะเรียกว่าให้มันตกผลึกมากที่สุด แล้วก็นอกจากจำลองการวิ่งยาวๆ ก็จะจำลองการ qualify เพราะว่ากล้องก็ยังถือว่าเวลาในการ qualify เนี่ยยังยังคงห่างจากนักแข่งหัวแถวเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ ก็จะต้องมาลอง setting ยางที่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็น setting ยาง soft นะฮะที่ที่เขาใช้ qualify กันเนี่ย soft soft หรือไม่ก็อาจจะ soft จับคู่กับอย่างอื่นแต่ส่วนมากจะเป็น soft soft นะครับที่ได้ผลดีในในการวิ่งระยะสั้นๆ แค่ไม่กี่รอบ เพื่อที่จะต้องการเวลาต่อรอบให้ได้เร็วที่สุดเพียงรอบเดียวเนี่ย อ่าก็ต้องการข้อมูลจากตรงนี้เข้าไป เป็นประมาณนั้น ก็คือวิ่งเนี่ยมันมันปล่อยวิ่งทั้งหมดนั่นแหละไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าวิ่งคนเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีจังหวะที่วิ่งตามกัน วิ่งตามกันทำไมต้องวิ่งตามกันเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ครับว่าเขาสามารถที่จะดูข้อมูลเปรียบเทียบ คือถ้าไม่วิ่งตามกันเนี่ย มันก็จะดูยากเหมือนกันนะ ตรงที่ว่าอะไร ตรงที่ว่ามันจะมีความแปรผันเรื่องของกระแสลมเรื่องของอุณหภูมิในขณะนั้นอะไรต่างๆ เนี่ย อ่าสมมุติว่ากล้องวิ่งในรอบนี้อ่าอีก ยี่สิบ นาทีซาโก้ค่อยมาวิ่งอย่างเงี้ย มันก็ไม่สามารถที่จะเอามาเปรียบเทียบข้อมูลกันได้ ชัดเจน นะครับที่สุด แต่ถ้าการวิ่งจับคู่กันอย่างเงี้ยโอเคมันมันจะได้เห็น หรือแม้กระทั่งการไปวิ่งกับ รถแข่งคนอื่นๆ คันอื่นๆ ต่างค่ายนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้มีข้อมูลของค่ายอื่นมาเปรียบเทียบเนี่ย ก็อาจจะได้เห็นบางสิ่งบางอย่างนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนักแข่งนั่นแหละก็จะเป็นตัวบอกนะครับว่า เอ๊เวลาวิ่งอยู่ข้างหน้านะครับ รู้สึกยังไงบ้าง นะครับ วิ่งคันเดียวอะนะโดยที่ไม่ต้องมีใครอยู่ข้างหน้าเนี่ย เรื่องของ ยางตัวนี้สมมุติว่ายางหน้าเป็นยาง hard สมมุตินะยกตัวอย่าง ถ้าวิ่งคันเดียวโดดๆนะครับ ไม่มีข้างหน้าเนี่ยเอ๊ะเป็นยังไง แล้วต่อมาก็จะต้องมาทดสอบทดลองว่าเวลาจะต้องวิ่ง ตามหลังใครสักคนหนึ่งอยู่ประมาณสักจุดสามจุดสี่หรืออะไรเงี้ยนะฮะภายในครึ่งวินาทีอย่างเงี้ยมันมันเป็นยังไง ข้อมูลมันจะเก็บค่อนข้างที่จะโอ้ละเอียดนะครับนะเยอะแยะแบบซับซ้อนกันเลยแหละเพราะว่ามันมีเวลาตั้งเยอะนะฮะหลายชั่วโมงในการที่จะทดสอบทดลอง ดังนั้นกล้องแม้ว่าจะไม่ได้ลอง part ใหม่ๆนะครับแต่ก็จะได้ลอง setting หลากหลายแบบ อ่าแล้วก็หลากหลายในแต่ละคนก็จะหลากหลายแบบเช่นกัน นั่นแหละครับนั่นก็คือเป็นประโยชน์โดยรวมที่จะได้ เพื่อที่จะปรับปรุงใน ข้อด้อยในอะไรต่างๆนะครับ แล้วทุกคนมองว่ากล้องนี่มีอะไรที่ยังคงเหมือนยังคง กักกักอยู่ยังคงคาคาอยู่ยังคงปล่อยไม่สุด คิดว่ายังไงกันบ้าง เท่าที่ผมดูนะครับมากมายหลายคอมเมนต์เนี่ยนะฮะเวลาที่ผมคุยเรื่องของกล้องไม่ว่าจะเป็นในที่นี่หรือว่าจะเป็นใน Facebook Fanpage เนี่ย หลายๆคนก็จะมองว่าเหมือนยังไม่กล้าใส่สุดหรือเปล่า เหมือนยังกลัวเรื่องของการพลาดเหมือนอะไรอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้ากล้ากว่านี้นะครับไม่ต้องไปกลัวล้มกลัวอะไรหรอกไม่ต้องไปกลัวเจ็บอะไรอย่างเงี้ยอ่าหลายๆคนจะมองนะครับประเด็นนี้น่าน่าจะเห็นตรงกันหลายท่านเนี่ย ถ้าใส่สุดเต็มๆเหมือนคนนั้นเหมือนคนนี้นะครับมันน่าจะมีผลออกมาดีกว่านี้หรือเปล่ามีผลออกมาแตกต่างกันไหม อ่านะครับก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางนะฮะว่า มันอยู่ที่ว่าทีมเขาต้องการให้เป็นแบบไหนบ้างไอ้ส่วนนี้มันมันก็มีความเป็นไปได้ในส่วนหนึ่งนะฮะ ผมหมายถึงการวางแผนของทีมเนี่ย อ่าการวางแผนว่า โอเคนะครับว่า จะต้อง ขับในลักษณะไหน นะฮะจะต้องแบบว่าปล่อยให้บู๊ให้อะไรต่างๆมากมายเพียงใด ส่วนหนึ่งก็ไม่ใช่ว่านักแข่งจะต้องมาขับแบบตามใจนะ จริงๆนะครับโดยเฉพาะการที่เป็นนักแข่งน้องใหม่เนี่ย ทางทีมก็อาจจะมีระยะของเขาก็อาจจะประเมินจากตัวเลขจากอะไรต่างๆออกมา อะไรประมาณนั้นน่ะอย่าง setting ของรถนะครับที่ เขาให้กล้องเนี่ยขับอีกแบบนึงก็คือไม่มีปีกท้ายแล้วก็มีชิ้นส่วน fairing บางจุดนะครับที่มัน ที่มันอาจจะแตกต่างหมายถึงว่าควรจะมีแต่ไม่มีอะไรทำนองนั้นน่ะ เขาก็ให้ขับอยู่ประมาณหกสนามเจ็ดสนามอะไรอย่างเงี้ยพอเข้ามาสู่ช่วงเวลาหนึ่งเขาอาจจะต้องการที่จะขยับนะครับโอเคใส่ตัวนี้เข้าไปโอเคเซตแบบนี้เข้าไปเป็น step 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 ไป อ่าพอถึงเวลาหนึ่งเขาอาจจะมองว่าไอ้ต่อไปอาจจะต้องขับอีกโหมดหนึ่ง อาจจะต้องแลกต้องบู๊ต้องแหลกต้องล้มเป็นล้มหรือเปล่า มันก็อาจจะเป็นเรื่องเรื่องทำนองนี้นะครับเกิดขึ้นเป็นเรื่องของเวลาเป็นเรื่องของข้อมูลเป็นเรื่องของแผนนะครับที่เขาจะร่วมวางกันนะครับกับทางนักแข่งด้วยนะฮะกับทางทีมงานส่วนตัวทีมช่างวิศวกรอะไรต่างๆเนี่ย โอเคแล้วผ่านมาประมาณนี้นะครับก็ควรจะ เปลี่ยนเรื่องอะไรบ้างนะครับเป็นประมาณนั้น ซึ่งผมเองก็มีความมีความเชื่อเรื่องหนึ่งนะครับว่า ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล มันน่าจะมีการเปลี่ยนไปของแผนนะฮะ เราอาจจะได้เห็นสิ่งที่มันแตกต่างไปจากเดิม อ่าก็ตอนนี้มันกำลังจะเข้าสู่สนามที่เก้านะครับในสุดสัปดาห์นี้ยังคงเหลืออยู่ประมาณ ประมาณ สามสี่ สนาม อ่าประมาณสามสนามนะครับ สามสี่ สนามเรานี่ไม่เกินนี้ จะปิดพักครึ่งฤดูกาลนะครับก็คือปิดเทอมใหญ่นั่นแหละ ก็จะหยุดไปประมาณสี่สัปดาห์ สี่สัปดาห์จากนี้ไปนี่แหละครับคงจะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องเตรียมเปลี่ยนผ่านไปสู่อีกแผนหนึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไง อ่าพอเข้ามาสู่ครึ่งหลังของฤดูกาลอย่างเงี้ย setting ของรถอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงหรือมีการอัปเกรดอะไรเพิ่มขึ้นมาไหม อย่าลืมนะครับว่า Honda เองก็ได้สิทธิสัมปทานพิเศษเหมือนกับ Yamaha นั่นแหละ ก็คือสามารถที่จะพัฒนารถเนี่ยนะครับได้ทั้งฤดูกาลตลอดฤดูกาลเลยนะครับในปีนี้นะ มีโอกาสตรงนั้น ดังนั้นก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับของนักแข่ง Honda รวมทั้งของก้องด้วยเนี่ย ไป เพื่อที่จะเรียกความมั่นใจนะครับคือมันเป็นอย่างนี้ฮะ ถ้าจะว่ากันตามตรงมันก็จะมีผลกับสภาพจิตใจอยู่นะไม่ใช่ไม่มีฮะมีแน่ๆไม่ได้ว่าโฟกัสที่ก้องครับโฟกัสที่ใครก็ได้ครับถ้าสมมติว่าผ่านไปครึ่งทางแล้วยังเก็บแต้มไม่ได้เนี่ยนะ มันก็คงจะต้องคิดอะไรอยู่ นะฮะ ถ้าเกิดว่ามันใกล้เคียงเนี่ย ต่อให้ยังเก็บไม่ได้เนี่ยมันมันมันก็เหมือนเป็นแรงจูงใจใช่ไหมครับว่าเฮ้ยสนามนี้ สองจุดสอง นะ สนามต่อไปไอ้ หนึ่งจุดแปด แล้วว่าอะไรเงี้ย ไอ้สนามนี้เข้าอันดับที่สิบหกแล้วไหมอีกนิดเดียวไอ้อย่างอย่างสนามที่ผ่านมาอย่างเงี้ยก็จบอันดับที่สิบหกนะครับในวันอาทิตย์เนี่ย มันก็จะมันก็จะทำให้แบบว่าเป็นผลในเชิงบวกของสภาพจิตใจของนักแข่งด้วยแล้วก็ทีมงานด้วยเหมือนกันนะครับ นะ โดยเฉพาะนักแข่งนี่แหละสำคัญเลย ถ้าเกิดว่าแต้มแรกมานะครับอ่าไม่ว่าจะกี่แต้มก็แล้วแต่ผลงานมันก็จะ สร้างความสร้างความมั่นใจนะครับแต่ถ้ามันมันมันดิ่งดิ่งดิ่งลงไปอย่างเงี้ยสนามนี้ก็ สองจุดสอง สองจุดสาม เอาสนามต่อไป สองจุดห้า สนามต่อมา สองจุดสอง สนามต่อไป สองจุดสาม มันก็วนๆอยู่แบบเนี้ย มันก็จะทำให้นักแข่งนะเฮ้ยนะครับยังไงนะ แผนก็เปลี่ยนไปแล้วนู่นนี่นั่นก็ทำไปแล้วเนี่ยทำไมมันอยู่อย่างเงี้ยมันก็เป็นหน้าที่ของทีมนะครับที่จะต้องผลักดัน ส่วนในเรื่องว่าปีหน้าจะต้องได้ใส่สุดจะต้องได้อะไรเพราะว่ากล้องมีสัญญาอยู่เหลืออยู่ปลายปีหน้านะครับถึงจะหมด ไม่ใช่ว่าจะมาหมดไปภายในปีนี้นะครับแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ ผมว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่นานไปนะครับที่จะมาวัดอันนี้ผมผมเดาใจทีมงานนะผมคิดว่าน่าจะเป็นในช่วงครึ่งหลังฤดูกาลนี่แหละนะครับสำหรับนักแข่งน้องใหม่ที่ควรจะได้เห็นพัฒนาการนะครับที่มันชัดเจนนะครับอ่าเพิ่มขึ้นเยอะๆหน่อยเพื่อที่จะได้วางแผนอะไรต่อไปได้ในส่วนของทั้งทีมงานด้วยแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับนักแข่งนะซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะเอานะครับมาจับตาดูนะครับว่ากล้องจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับ สนามที่กำลังจะมาถึงในมิซาโน่นะครับในเนี่ยอีก ห้าหก วันข้างหน้านะครับย้ำนะครับคืนนี้เรามาลุ้นนะครับ เอฟ วัน ที่มอนทรีออลนะครับในแคนาดาตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งไปสักก่อนสักสิบนาทีห้านาทีเลยนะช่อง beIN Sports หนึ่งนะครับรับหน้าที่ถ่ายทอดสดตรงนั้นกันไปใช้สูตรใช้แผนเดียวกับผมก็ได้นะครับนอนเลยนะครับอ่าซัดพาราไปสักสองเม็ด แล้ว <laughs> ก็หลับแล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้สักตีสองห้าสิบแล้วค่อยตื่นอ่าไม่ใช่ตีสองที่สักเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนห้าสิบแล้วค่อยอ่ามาดูกันแบบยาวๆนะครับทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าราตรีสวัสดิ์สวัสดีทุกท่านครับ